โอเคเริ่มแรกผมจะเข้าใจนะว่าตัวเจ็บ โอเคตัวเจ็บ นักเตะเจ็บแต่ว่าไอ้พวกที่เหลือมึงก็ไม่ควรที่จะ เล่น เล่นแย่ขนาดนี้ทุกคนผมอยากจะพูดแบบเหมือนเดิมนะสไตล์เดิมแต่ผมกลัวคลิปผมบินเพราะมันบินมาสองคลิปแล้วทุกคนผมจะพูดพยายามแบบ safe safe นะไม่คิดว่ามันจะเล่นแย่ขนาดนี้ ที่จริงอยากใช้คำที่มันรุนแรงกว่านี้มากเลยทุกคน มากกว่าคำที่มากกว่าคำว่าแย่อีกนะเข้าใจว่าตัวเจ็บ แต่กู คำว่ากูนี่ได้ไหมโดนไหมน่าจะไม่โดนนะแต่ไม่แต่ผมไม่คิดว่า ไม่แต่ผมไม่คิดว่ามันจะโอ้โหมันจะไอตัวที่เหลือเนี่ยเอริกเซน ใครอะเอริกเซน ไออันโตนี่กานาโชฮอยลุนอ่ะเอาแค่เกมรุกก่อนไม่คิดว่าเนี่ยเมนูอีกคนหนึ่งคาซิมิโร่ ไม่คิดว่าตัวที่เหลือเนี่ยที่ไล่ชื่อมามึงจะเล่นไม่ดีขนาดนี้ โดยเฉพาะพี่บ่าวคาซิมิโร่นะเดี๋ยวผมมาพูดถึงพี่บ่าวแต่ว่าเอาเอาพูดโดยรวมก่อน คือ เดี๋ยวนึกแป๊บนึงโอ้โหว่าจะมาว่าจะมาพูดอะไรมีเยอะนะที่คิดไว้ว่าจะมาสวัสดีเยอะมากแต่แต่ลืมลืมไปหมดเลยว่าตอนนี้คือสติผมมันมันพังไปหมดแล้วสมองผมมันพังไปหมดแล้วทุกคนโดนไปสี่เม็ดคือแบบ อันนี้ผมขอนอนพูดนะทุกคนเพราะว่าผมเหนื่อยมากตอนนี้ตีสี่ครึ่งคือผม ผมแบบ ผมแบบผมงงมากกับ กับทีมนัดนี้คือโอ้โหเล่นไม่ออกเลยฮอยลุนอ่ะเนี่ย ผมฮอยลุนเป็นลูกรักผมนะทุกคนตั้งแต่มันมาอยู่เนี่ยคือผมไม่เคยพูดให้มันเลยนะให้กำลังใจมันตลอดแต่นัดนี้คือผมขอพูดให้มันครั้งแรกนะทุกคนคือ ไม่มีประโยชน์เลยจริงๆ เก็บบอลไม่ได้ดูแบบไม่มั่นใจดูดูป้อแป้ดูแบบ ดูแบบป้าตุ๊กเป๋ทุกคนดูแบบดูป้อแป้ดูแบบ มันดูไม่มีประโยชน์อะเก็บบอลไม่ได้ เอ่ออะไรอีกอะตำแหน่งก็ไม่ดี ปิงเหมือนที่เขาพูดกันตอนแรกผมตอนแรกผมไม่ได้สังเกตขนาดนั้นนะว่ามันพิงแต่พอผมไปดูช่องฟุตบอลช่องหนึ่งเขาบอกว่าฮอยลุนชอบมันพิงพิงมากพอมาดูนันนี้เออมันพิงจริงๆมึงจะพิงเขาอย่างเดียวเลยมึงเล่นบอลมึงจะไปพิงมึงรักเขาขนาดนั้นเลยเหรอเจอใครมึงพิงพิงเบียด โอ้โหทุกคน แล้วทั้งทีมนะโดนไปสี่ศูนย์หลังจากโดนไปสี่ลูกนั้นทุกคนคือไม่เอาอะไรแล้วไม่ไม่ไม่เล่นอะไรแล้ว หมดกำลังใจไปแล้วจะโดนลูกห้าให้ได้เลยเออจะเอาลูกที่ห้าให้มันได้เลย คือโอ้โหคือสปิริตทีมไม่มีแล้ว แล้วดาวรุ่งลงมานะวันนี้ตัวเจ็บมันเยอะใช่ไหมแล้วดาวรุ่งที่ลงมาหวังว่าเอ้ยจะเจอดาวรุ่งที่มันเล่นเพื่อทีมเว้ยดาวรุ่งที่มันอยากประสบความสำเร็จในชีวิตที่มันอยากโด่งดังเว้ยหวังว่ามันจะเล่นเต็มที่ซึ่งลงมามึงก็เล่นเต็มที่จริงๆได้บอลมึงไม่ส่งให้ใครเลยมึงอยากจะเกิดนัดนี้เลย โอ้โหแต่ละตัว ทุกคน ผมจะเป็นบ้าแล้วตอนเนี้ย โอ้โหคือแบบ ใครก็ไม่ดีไปหมดจ่ายบอลนี่คือ แย่มากที่จริงอยากใช้คำว่า อยากใช้คำที่โหดกว่าคำว่าแย่นะทุกคนทุกคนอาจจะรู้เออ จ่ายบอลคือไม่ได้เลยเอาบอลขึ้นหน้าไม่ไม่ได้เลยเก้าสิบนาทีทุกคนเก้าสิบนาทีนี่คือชั่วโมงครึ่งนะ ในเวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งพวกคุณเอาบอลขึ้นหน้าไม่ได้เลยนอกจากจะโยนบอลยาวต่อบอลเกินขึ้นครึ่งกลางสนามไม่ได้เลยต่อขึ้นหลังปุ๊บส่งกองหลังออกซ้ายออกขวาขึ้นหลังแบ็กซ้ายสองคนวันนี้ในเกมรุกนะแบ็คแบ็กซ้ายแบ็กขวาดาโลกับวันบิสก้า ไม่มีประโยชน์เลยในเกมรุกนะเฉพาะเกมรุกคือไม่มีประโยชน์เลยคิดถึงลุคชอมากทุกคนในตำแหน่งของวันบิสก้า โอ้โหแล้วเอาบอลขึ้นหน้าไม่ได้ในหนึ่งชั่วโมงครึ่งเนี่ยเก้าสิบนาทีเนี่ยคือเอาบอลขึ้นหน้าไม่ได้เลย เฮ้ย เห็นเสื้อแดงน้ำเงินแวบๆนึกว่าบาซ่านึกว่าปารีสโอ้โห มึงเล่นแบบแมนยูแบบรูปเกมไม่ได้เลยไม่ใช่แย่แค่สกอร์ทุกคนรูปเกมก็ไม่ได้เลยเหมือนเจอทีมใหญ่เขากดดันอ่ะเหมือนเล่นกับทีมใหญ่อ่ะ โอ้โหต่อบอลเปาะแป้มากแล้วที่สำคัญพี่บ่าวคือโอ้โหเหมือนหมดแล้วอ่ะสภาพร่างกายเหมือนไม่ได้ไม่ฟิตแล้วว่าเหมือนหมดวันนี้คือต้องพูดจริงว่าพี่บ่าวแย่จริงแย่มากคือเล่นไม่ได้เลยวันนี้ต้องโอ้โห พี่บ่าวต้องรับเยอะหน่อยและที่สำคัญนะทีมไม่มีบูโน่ทุกคน มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ทีมที่ไม่มีบูโน่ โอ้โห ผมไม่อยากให้คลิปมันยาวนะทุกคนแต่ผมมีเรื่องที่จะบ่นเยอะมาก ทีมที่ไม่มีบูโน่นี่แหละทุกคนดูไว้ทีมที่ไม่มีบูโน่ในหนึ่งนัด แล้ว อ่าเดี๋ยวล่องหนเมสันเมาส์ลงมายี่สิบนาทีแรกรู้สึกว้าวรู้สึกเฮ้ยโดดเด่น ไปหาช่องรับบอลได้ดีปึ๊บปึ๊บไปต่อบอลอะไรได้มีจังหวะให้เล่นบอลเยอะหลังจากยี่สิบนาทีหลังจากนั้นคือมึงเป็นเดอะล่องหนจริงๆมึงยังอยู่ในสนามหรือเปล่าวะ โอ้โหมึงหายไปไหนเนี่ยมึงล่องหนจริงๆเมสันเมาส์ แล้วคือ เมสันเมาส์กับฮอยลุนใช่ไหมที่ผมบอกว่าไม่ไม่ดีอะเอาฮอยลุนอีกคนนึง ท้ายเกม นาทีที่เท่าไหร่วะคือแต่ท้ายเกมเนี่ยเทนฮากเพิ่งจะเปลี่ยนสองคนนี้ออก คนดู คนดูแบบเกมที่เหมือนไม่มีเมสันเมาส์ในสนามจนถึงท้ายเกมทุกคน แล้วก็ทนดูฮอยลุนเล่นอย่างนั้นจนถึงท้ายเกม ปล่อยให้นักเตะมันเสียความมั่นใจเปล่าๆแทนที่จะรีบเปลี่ยนออกทุกคนโอ้โหคือเทนฮากอะไรของคุณเนี่ยถ้าไม่โทษคุณก็ไม่ได้นะจะโทษแค่ว่านักเตะเล่นไม่ดีในเมื่อนักเตะเล่นไม่ดีแล้ว โค้ชไม่เปลี่ยนออกมันก็ต้องโทษโค้ชใช่ไหมทุกคนเออ มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วอ่ะคือ แล้วใครอีกคนหนึ่งที่ผมจะพูดถึง ใครวะนึกแป๊บนึง โอ้โหเล่นบอลกัน ไม่ได้เลยทุกคนอย่างนี้ ผมบอกเลย เฮียแล้วหลังจากนี้นะแต่ละนัดคือ มีนัดพรีเมียร์ลีกเหลือสามนัดใช่ป่ะเจออาร์เซนอล นิวคาสเซิลแล้วก็อะไรวะไบรตันโอ้โหแล้วมีนัดชิงกับแมนซิตี้โอ้โหผมบอกเลยว่า ผมไม่อยากจะพูดคำหยาบทุกคนผมกลัวที่ผมมันบินแต่โอ้โหผมอยากจะพูดคำหยาบมากๆเลยว่า อยู่ไม่ได้เนี่ยจริงๆแล้วเทนฮากแกบอกว่าแกจะคุมทีมต่อนะใครให้อยู่ก่อนโอ้โหทุกคน เนี่ย คือมันไม่ได้เลยทุกคนวันนี้แบบโอ้โห กลายเป็นตลกไปเลยอ่ะไอ้กลายเป็นเล่นแบบโอ้โหพี่บ่าวก็เละอีแวนก็ช้า ดาโลในจังหวะที่เสียประตูที่สอง เอาไม่ไม่ไม่ต้องแค่พูดจังหวะที่เสียประตูที่สองทั้งเกมเนี่ยดาโลคือจ่ายบอลไม่ได้และไม่ใช่ทั้งเกมนี้ตลอดชีวิตที่ผ่านมาของมันเนี่ยตั้งแต่เล่นกับแมนยูมันจ่ายบอลไม่ได้เลยความสามารถมันมีแค่นี้ความสามารถมันเล่นกับทีมระดับนี้ในลีกระดับนี้ไม่ได้ จริงๆต้องย้ายทีมย้ายลีกไปเลยดาโลเนี่ยมึงเล่นบอลโอ้โหจ่ายบอลง่ายๆไม่ได้แล้วก็เสียประตูเห็นไหมทุกคนลูกที่สองเสียประตูเพราะว่ายังจำไม่ได้นะว่าใครจ่าย จ่ายบอลเสียแต่ว่าเหตุเกิดมันก็เกิดมาจากการเสียประตูเอ้ยเสียบอลจ่ายเสียบอลนั่นแหละก็เลย เสียประตูไปในจังหวะที่สองในในลูกที่สอง แล้ว มันจะพูดตรงไหนอีกเนี่ย จังหวะที่สองที่เสียประตูคือนั่นแหละ ดาโล คุณ คุณจ่ายไม่ได้ แต่จ่ายบอลเนี่ยคุณเล่นบอลไม่ได้เลยดาโลมัน มันยากนักหนาขนาดนั้นเลยเหรอการแค่การจ่ายบอลง่ายๆ เล่นยากเล่นอะไรแล้วพี่บ่าวก็คือเล่นยากจังหวะเบียดจังหวะบังอะไรก็คือจะไปเหลี่ยมใส่เขาเนี่ย เหลี่ยมก็เนี่ยอย่างนั้นไงพอไปเหลี่ยมก็โดนเหลี่ยมโดนอะไรเขา โอ้โหทุกคน แย่มากวันนี้คืออันโตนี่ก็สร้างประโยชน์อะไรไม่ได้เลยแล้วเอออีกเรื่องหนึ่งคือ ดีนเฮนเดอร์สันทุกคน ไกลไปไหม อีกเรื่องหนึ่งคือดีนเฮนเดอร์สัน นักเตะผู้รักษาประตูที่แมนยู ไม่เห็นค่า อ่าแต่ว่าเรารู้ว่าตอนนั้นเขาใช้เท้าได้ดีใช่ไหมโค้ชล่าสุดตอนที่ว่าอยู่ใครวะเทนฮากหรือว่าใครวะ เออที่ว่าใช้เท้าได้ดีนะเซฟดีใช้เท้าดี แต่คุณ ปล่อยเขาออก แล้วไปซื้อโอนาน่า อ่ะโอเคไม่เซ็นสัญญา ดี เค อาร์ นะแต่ปล่อยดีนเฮนเดอร์สันออกขายให้ทีมอื่นแล้วดูเขาเล่นบอลออกจากเท้าดีนเฮนเดอร์สันโคตรได้เปรียบทุกคนแล้วก็เซฟการเซฟก็เซฟดีด้วยจ่อๆเซฟได้ ใช้เท้าก็ดีมันต่างจากโอนาน่าตรงไหนขายเขาออกแล้วไปซื้อโอนาน่าให้มันเปลืองเงิน ทุกคน แล้ว อ่าโอนาน่าก็ไม่ได้แย่นะแล้วโอนาน่าก็ไม่ได้แย่ เพราะว่าวันนี้ผมพูดจริงนะแต่ละลูกเป็น ดี เค อาร์ ก็โดนก็เอาไม่อยู่ผมมองว่าโอนาน่าเล่นดีด้วยซ้ำในจังหวะเซฟจังหวะอะไรวันนี้เซฟก็มีจังหวะให้เห็น ยี่สิบนาทีแรกนะที่ผมจำได้ แมนยูได้โอกาสยิงครั้งแรกประมาณนาทีที่ยี่สิบห้าเป็นจังหวะฟรีคิกของเอริกเซนในนาทีที่ยี่สิบห้าทุกคนครึ่งของครึ่งแรก เพิ่งได้โอกาสยิงครั้งแรกเป็นจังหวะฟรีคิก ถ้าไม่ได้ฟรีคิกมันจะยิงตอนไหนครั้งแรก โอ้โหโดนคมมิดเลย แล้วทั้งเกมเนี่ยโอกาสยิงมีห้าหกครั้งเองมั้งตอนที่ดูเนี่ยคือเป็นเกมที่อึดอัดแล้ว ผมก็ต้องดูให้มันจบเกมทั้งที่ไม่อยากดูนะทุกคนแต่ต้องดูให้มันจบเกมเพื่อต้องมีอะไรมาพูดเนี่ยโอ้โห ทรมานมากทุกคนทรมานมากจริง ทั้งเกมแบบรูปเกมไม่ได้เลยเหมือนเจอบาซ่าเออเห็น ชุดน้ำเงินแดงนึกว่าบาซ่าโอ้โห เล่นกันโอ้โหโอลิเซ่เอเซ่สองเซ่โอ้โหมึงเล่นสแมนยูเซ่ไปเลย โอ้โห ทุกคน ไม่ได้เลยเทนฮาก น่าจะไม่รอดแล้ว ไม่รอดแชมป์ เอฟ เอ ครับก็เอาคุณไม่อยู่ต่อให้คุณ ชนะแมนซิตี้แบบฟุกๆแล้วได้แชมป์ก็เอาคุณไม่อยู่แล้วมันล้างคุณไม่ไม่ได้แล้วแล้วนักเตะพวกที่มันเจ็บนะขายออกไปหมดเลยพวกที่มันเล่นวันนี้ก็ขายไปเลยเอาพวกใหม่ขึ้นมาเอาดาวรุ่งขึ้นมาแล้วก็ซื้อตัวใหม่เข้ามา จริงๆ คือไม่ได้แล้วเทนฮาก ชาติไฟแตกแล้วจริงๆ คือไม่ได้ ผมบอกเลย เอาคุณคุณเอาตัวเองไม่อยู่แล้วตอนเนี้ย แล้วคุณบอกว่าคุณจะมาอยู่ต่อจะคุมต่อไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่นักเตะก็ไม่ใช่นะทุกคนเลือกเลือกออกเลยชี้ชี้ตัวออกเลยใครผ่านไม่ผ่านผมดูแล้วไม่กี่คนผมไม่อยากเอ่ยชื่อ ไม่ผ่านนักเตะส่วนใหญ่มันเล่นเพื่อทีมไม่ได้ จริงๆ